ใบคำแพรสยาม
ใบ้คำ PANSIAM
พุกพุกเล็ก พุกเหล็ก
โอเค
บายพับถ้วย
โอเค
เป็นเค้ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใบไม้ บัตรกี
ไม่ใช่
อะไรวะ กล่อง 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 แพ็กกิ้ง
โอเค
ซ่อมแซม
โอเค
แพรสยาม
โอเค
แอล อี ดี
เยี่ยม
ชน ต้นตาล รถถัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตุ้น ตุ้น
ทนทาน ทนทาน ทนทาน
อะไรวะ ทน
อีก
ทนทนทาน
โอเค
โอ้โหโอ้โห